สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่เพื่อนๆชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินนะคะ หลังปีใหม่ไทยค่ะ หลังปีใหม่ไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาวางแผนชีวิตร่วมกันกับเพื่อนๆชาวมังกรค่ะ เราจะวางไพ่ทีเดียวพร้อมๆกันแล้วมาอ่านพร้อมกันค่ะ The Hermit ห้าไม้ หนึ่งไม้ เด็กถือไม้ ราชินีถือถ้วย พระสังฆราช อัศวินถือเหรียญ สองไม้ สามไม้ สองถ้วย โอ้ นึกว่าจะโสดสันโดษยังอุตส่าห์มีคู่กับเขานะ อ่า ลุ้น อ่ะอีกเจ็ดใบก็คืออนาคตของพระสังฆราชนะ มากับพระนะจะมีคู่กับเขาไหมเนี่ยอ่า อ่ามาลุ้นกันนะ ชาวมังกร เอ้ยยังได้ลุ้นล่ะค่ะเนี่ยเออโสดสันโดษมายาวนานจะมีคู่กับเขาละ สองถ้วย หกดาบ หนึ่งดาบ เก้าถ้วย แฮงแมน เก้าเหรียญ ราชาถือดาบ อ่ะยินดีกับ คนโสดสันโดษมายาวนานนะชาวมังกร The Hermit นะก็คือตัวแทนตัวตนของชาวมังกรนะ หลังสงกรานต์ไทยนี้นะโสดสันโดษมายาวนานพระมีคู่ยาก มามีคู่ตอนอายุมากซะด้วยสิ The Hermit ก็คือดาวพุธสุภะ และเป็นดาวพุธอริโสดสันโดษสงบเงียบนะเป็น ผู้ สงบสันติสุขนะ ใช้ วันเวลาที่ผ่านไป ด้วยการศึกษาค้นคว้าวิชาความรู้ ผ่านวันเวลามา จนอายุ ผ่านเคลื่อนคล้อยไปอายุมากขึ้นเนาะ เออจะมีคู่ เอาอีตอนอายุมากนี่แหละ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาความรู้ชอบบุญชอบสอนเลยนะ พระมีคู่ยาก มากับพระเนาะ ไปไหนไกลๆแคล้วคลาดตลอดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองติดตัวไปเสมอ อืม The Hermit ดาวพุธสุภะ ดาวพุธอริเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดแต่ประสบความสำเร็จสุภะรุ่งเรืองมากจากวิชาความรู้ถ่ายทอด ประสบการณ์ความรู้สั่งสอนประสบความสำเร็จในการถ่ายทอดวิชาการทำงานเป็นเวล่ำเวลานะ รับราชการ ประสบความสำเร็จ งานนี้มั่นคงไปจนแก่จนเฒ่าเลย ดาวพุธอริ ดาวพุธสุภะพูดก็คือความคิดการติดต่อสื่อสารการขีดเขียนนะ เป็น ผู้ รู้เลยเป็นนักปราชญ์เป็นครูบาอาจารย์ ดาวพุธก็ไปอยู่ในเรือนพันธุ มีดาวอาทิตย์ยศศักดิ์มรณะนะดาวอาทิตย์นั้นก็ยศศักดิ์เป็นผู้นำเป็นครูบาอาจารย์ได้มรณะมรดกตกทอดมา เป็นผู้มีประสบการณ์ ตามวันเวลามีดาวพุธด้วย ดาวพุธก็คือ The Hermit นี่นะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี่ก็ ผ่านวันเวลามาเป็นนักปราชญ์นะ เป็นครูบาอาจารย์ผู้สอนผู้ถ่ายทอดวิชาการ มีดาว จันทร์ก็คือปัตตนิเพศตรงข้ามเออ ไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามด้วยเพศตรงข้ามนั้นก็เป็นบริวารเอามีลูกติดมาด้วย เป็นคนที่อ่อนโยนนุ่มนวล ชาวราศีมังกรนี่ทำการงานที่ โดดเด่นนะ แตกต่างจาก ผู้คนเนาะเออ งานนี้ก็ เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนมากมายมาร่วมชุมนุมกันสนับสนุนกับการงาน ที่เป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการเนี่ย มีดาวจันทร์นะ ก็ได้พบกับคนรักเพศตรงข้ามเป็นบริวารมีลูกติดมาด้วย บริวารนั้นนะเขามีลูกน่ารักด้วยนะ อืม มีดาว สุขความรักปุตตะนะมีลูกติดมาด้วย อยู่ในเรือนพันธุคนที่ผูกพันมายาวนานไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกัน รักกันลึกซึ้ง รอวันกลับมาพบกันใหม่นะ มามีคู่ตอนอายุมาก อ่ะปุตตะนะ ไปอยู่ในเรือนพันธุ ผูกพัน กับคนรักเพศตรงข้ามที่อ่อนโยนมีลูกติดมาด้วย ดาวศุกร์ปุตตะไปอยู่ในเรือนพันธุผูกพันกับคนมีบุตรแล้ว อืม และ กรรมการงานอาชีพเนี่ย สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้คือการงานเป็นเจ้าของธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ นะ ได้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ เป็นไม้หนึ่งเลย อืม ตนเองนั้นก็เกี่ยวข้องกับ ความรู้ศึกษาไม่มีสิ้นสุด ชอบใฝ่รู้เรียนรู้ มีวิชาความรู้ทั่วไปด้วยเรียนรู้ไม่รู้จักสิ้นสุดเลย ชอบใฝ่รู้ใน ตำรับตำราวิชาการ มีมุมของตนเองมุมสงบนะ สันติสุขเกิดขึ้นในใจก็แผ่ออกไปให้บุตรหลานบริวารใกล้ๆนะเพื่อนร่วมงาน ดาวศุกร์ปุตตะนะความรักเกี่ยวข้องกับคนมีลูกติดด้วย กรรมะการงานอาชีพด้วยนะ งานนี้ ก็ ไปผูกพันกับคนที่ เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันเลย ดาวปุตตะนะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะมีดาวอังคารราหูอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวอังคารนั้นก็คือพันธุคนที่ผูกพันอืม และเป็นดาวอังคารลาภะเออลาภใหญ่เลย คนศีลเสมอมาเจอกันแหละ ดาว อังคารราหูอยู่ในเรือนปุตตะนะ ก็คือ คนที่มีลูกติด ที่มาผูกพันกันนี้นะนะ ราหูก็คือกระดุมพระ สิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้นะ มีดาวพฤหัสสัชชะ และมีดาวพฤหัสวินาศดาวพฤหัสก็คือผู้ใหญ่นี่แหละ คนทางไกลนะ ดาวพฤหัสผู้ใหญ่ความสุขุมรอบคอบดาวพฤหัสสัชชะเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติ ดาวพฤหัสวินาศคนที่ ห่างไกลกันออกไปนั่นนะ ดาวพฤหัสนั้นเพื่อนสนิทเพื่อนที่ห่างไกลกันก็ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระพฤหัสอยู่เรือนราหูกระดุมพระ เป็นสิ่งเก่าแก่ที่มีค่าหายากของชาวมังกรเลย กระดุมพระการเงินของผู้ใหญ่นั้นนะ ก็ มั่นคงนะคนทางไกลชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่าง ทางไกล ติดต่อกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ก็กลับมาพบกันใหม่ เป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาติเนี่ย เป็นสิ่งเก่าแก่มีค่าหายาก คนเก่าค่ะเริ่มกลับมาพบกันใหม่ เป็นเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรนะเพื่อนที่แสนดี คนทางไกลนั้น สิ่งที่ ตั้งใจมุ่งหวัง การงานธุรกิจส่วนตัวก็ประสบความสำเร็จนะได้ทำงานประจำ งานนี้ทำยาวนาน งาน สอนงานถ่ายทอดวิชาการ เป็นครูบาอาจารย์ ความคิดภายในใจฮะเริ่มงานใหม่นี้ติดต่อค้าขายไกลๆประสบความสำเร็จผ่านสื่อโซเชียลมีเดียมีไม่มีปัญหาเลยมีการเงินได้ เก็บออมในบัญชี ก็ได้พบคู่จากคนทางไกล ปัตตนิ คนรักเพศตรงข้ามคือคือเพศตรงข้ามคือดาวจันทร์นะราชินีพระจันทร์ ราชินีเนี่ยถือถ้วยเนี่ย อ่อนโยนนิ่มนวลไปอยู่ในเรือนพันธุผูกพันกัน มี ลูกติดมาด้วยเป็นคนที่ อายุ ใกล้เคียงกันกับชาวมังกรนะ อืมเพื่อนกันกัลยาณมิตรสนิทกันเหมือนญาติการกลับมาพบกันใหม่เป็นคู่บุญบารมีนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาการเวลาแก้ไขปัญหาไปเอง เหมือนพักร้อนไป เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับปัญหาปัญหาคลี่คลายไปโดยความเข้มแข็ง ทั้ง กายจิตและวิญญาณ เข้มแข็งก็พบคู่ครองดี มีบุญบารมี เข้มแข็งนะพบคู่ครองที่ดี คู่ครองนั้นก็ผ่านการ มีคู่มาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ อดทนรอคอยได้การกลับมา พบกับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันใหม่นะ แฮงแมนก็คือคนโสดสันโดษมาเจอกัน อดทนได้รอคอยได้ เขาก็ เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลทำงานสังคมสงเคราะห์ โสดสันโดษเหมือนกันมาเจอกันศีลเสมอกัน ทำงานเสียสละ เป็นคนไม่ค่อยพูดคนเงียบเหมือนกันมุ่งไปที่การงาน งานช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วยให้หายไข้นะงานเสียสละ สูงอดทนสูงด้วย อดทนรอวันเวลาที่จะมาพบกันใหม่ช่วงนี้ก็พักร้อนไปนะ การเงินดีนะ ชาติตระกูลดีการศึกษาดีการเงินดีมากเลย คนที่อายุใกล้เคียงกับชาวมังกรนะเป็นคนที่ จริงจังจริงใจ พูด ตรงไปตรงมานะทื่อมะลื่อหน่อย แต่มีความจริงใจ นะการเงินดีนะ เข้าขั้นเศรษฐีเลย อืม ยินดีกับชาวมังกรนะ สำหรับคนโสดก็จะมีคู่นะหลังสงกรานต์หลังปีใหม่ไทยสำหรับ บริวารที่เป็นลูกจ้างนะก็จะได้ งานใหม่นะ ก็จะได้พบกับเพื่อนร่วมงานที่ดี ติดต่อค้าขายคนที่เริ่มธุรกิจก็จะ มีความมั่นคง ถ้าจะ เตรียมพร้อมขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานนี่ก็ได้เลื่อน ตำแหน่งหน้าที่มั่นคงไปเพิ่มขึ้นอีก สำหรับท่านที่เตรียมพร้อมจะสอบนะก็ติด ระดับประเทศแล้วนะ จะสอบเป็นแพทย์หมอพยาบาลก็ประสบความสำเร็จ มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศนะ สำหรับ คนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ เข้มแข็งค่ะกายจิตวิญญาณพึ่งตนเองและเป็นที่พึ่งของคนอื่นเป็นที่พึ่งทั้งของตนเองและก็คนรักนะคะชาวมังกร อุปสรรคผ่านพ้นไปตามกาลเวลาและ มุ่งมั่นตั้งใจชนะอุปสรรคนะชนะสิ่งใดใดไม่เท่าชนะใจตนเองนะ เป็นการ ชนะ ที่ชัยชนะที่ได้มา จากความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ การเงินดีนะคะการงานดีค่ะ เป็นผู้ให้ค่ะคนศีลเสมอมาเจอกันนะคะยินดีด้วยนะคะ เสาในเรือน มังกรนะเสาทับลัคนา ในรอบสามสิบปีต่อมาวันที่ หลังสงกรานต์ไปนะคะถึงวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกนะ ก็ความอดทนเข้มแข็งรอคอยมายาวนานก็จะสำเร็จค่ะ คำแนะนำนะคะ Direction ใกล้เป้าหมายแล้วค่ะไม่หลงทางแล้วค่ะมุ่งพุ่งตรงไปใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกที ยิ่งชัดเจนกับ การเดินทางและเป้าหมายนั้นนะคะภาพชัดเจนแล้วค่ะ ไม่หลงทางแล้วนะคะ Direction Self Belief เชื่อมั่นในตน Communication ติดต่อกันต่อไปนะคะกับเพื่อนทางไกล กัลยาณมิตรเพื่อนสนิทเหมือนญาตินะคะ ยินดีด้วยนะคะเป็นคู่บุญกันแล้วมาพบกันใหม่ค่ะ มีความสุขกับเป้าหมายพุ่งมุ่งตรงไปนะคะ ยินดีด้วยค่ะ มีความสุขค่ะชาวมังกร โชคดีนะคะ